สบายดีพี่น้อง ไปพี่น้องมื้อนี้ครับ ขันสาวม้วนในข่อยมาเก็บผักกระแยงอยู่ข้างเฮียนแม่น้อยให้ ก็เลยพาพี่น้องมาเก็บผักกระแยงไปพี่น้องเฮา วันนะ เอาย่างไปเบิ่งกัน ใส่ อันนั้นเฮียนนางอ้นเด้อนั่น อันนี้เฮียนแม่น้อยนี่ อันนี้ข้างนี้เป็นเฮียนแม่น้อย อันเฮียนนางอ้นใหญ่ ปลา ปลาผักกระแยงพี่น้องเลย เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งก่อน เบิ่งพุ่นน่ะ เป็นจุ่มเลยเห็นบ่นี่ ลกเอาก่อนเด้อพี่น้อง อืม ปลาผักกระแยง เนียนหมดพุ่นน่ะ อืม งามไม่เฮิรนพี่น้องแต่ว่าก็จิลกออกไปเลยก็ถือกล้องเนาะ เขาก็จะเอาไปให้นางมนต์เรียกเอา อืม เนียนหมด อืม อืม หอมไหมเฮิรน อืมเอาเงี้ยวๆนี่เนาะ อืมเอาเงี้ยวๆนี่ อืมพอ เอาพี่น้องเอาไม้เพิ่นแล้วเพิ่นน่ะ หอมไหมเฮิรนเนาะมันเนาะ
อืม
หอมขนาดเลยพี่น้องเลย ปิ้งปลาพี่น้อง สาววนปิ้งปลาทู กับต้มหน่อไม้ อืมต้มปลาในต้มหน่อไม้บ่ผิด เอาพี่น้องบาทที่นี่ฮอดคันไดแล้วครับวันนี้ครับ
สิตำข้าวเบื่อ
คนร้านคอยพี่น้อง เอาอันนี้ก็ ต้มไว้เรียบร้อยหน่อไม้
ยังมีเอียง
น้ำย่านางแม่น้อยก็เฮ็ดไว้เรียบร้อย นี่คือข้าวเบื่อเนาะ ตำข้าวเบื่อพี่น้องบัดที่นี่ มามาตำให้ก็ได้
เอาตำขอจิทาย อืมพอยายเพชรตำข้าวเบื่อให้พี่น้อง
มันน้ำไหลพี่น้อง มันต้องเอาตากออก
โอ้บักน้อยๆนี่เฮ็ดเฮ็ดน้ำบักน้อยๆนี่ บักน้อยๆนี่บักน้อยๆบักน้อยๆบักน้อยๆ บักเมฆ
บักนะ
บักเมฆแม่นบักเมฆบัดนี้ บักเมฆน้อยบักเมฆน้อย อีมานาน้อยไปใส่อีมานาน้อยนะ
โอ้ยอยู่กับเยลุงพุ่นแล้ว
เอออีมานาน้อยไปใส่อีมานาน้อย อืม เอาตำดีๆสิคะ โอ้พ่อใหญ่เนาะ
เอากระเจียวจะได้ตำดีความหมาย เจ๊นำอย่านั่งใส่แม่น้อย แม่น้อยเป็นคนย่องเป็นคนยองพี่น้องแม่น้อยเป็นคนยองน้ำอย่านาง เขาเบื่อเบ้าเพชรต่ำสาวมนเป็นคนแซ่
ไปซื้อมาสหาพันบอกมันกูจะหายมึงสหาพัน
แกงน้องใหม่ชูน้องชูน้าสาว
ว่าเลยนะเอาจอบหนึ่ง
ตองปลาแดกด้วยพี่น้องตองปลาแดกแกงหน่อไม้ กินข้าวอีกแล้วจ้า กินเบิดมือนี่แหละจ้าบ่ได้ไปใส่
ปลาแดกที่พงใส่ไม่ได้นะครับ
เออบ่พงดอก
เพราะว่ามันหอมมาก
บ่พงใส่ดอก ตองปลาแดกพี่น้องเอ้ยปลาแดกนัวนัว
อืมแต่แซ่บเนาะบวกกับหิวเข่าวพอดี
อืม มีหยังก็กินพี่น้องเอ้ย
แป้งนัวใส่ยัง
ใส่แล้วจ้า
โอ้ยเสียดายบ่ได้เห็นตอนเทแป้งนัว
อืม
เฮ็ดกินแรงกันพี่น้องว้านเห็นบ่เป็นได
อืมนักเลง
ร้านข่อยนักเลง นักเลงบ้านอุดมไส้บ้านนั้นก็แม่
ใส่อุ่น
ไส้อุดมเนาะ อ่ะพี่น้อง
ไอ้ขาวใส่เล่นโถ
อันน้ำตาลหรือแป้งนัว
ผงนัว
อ๋อเพิ่มอีก เพิ่มอีกครับพี่น้องครับ
น้ำก็จะมาแย่งเบี้ยด้วย
เพิ่มผงนัวอีกให้มันนัวให้มันแซ่บ เอา
ผักสะแยง ผักขะแยงโอ้ย
นอนก้อนก้อน
หอมเด้ ขะแยงหน้าพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้กินข้าวแรงเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
โยนมาว่าหกแก้วอ่ะ โยนจ่ายมาก็จ่ายมา
อืมแซ่บแซ่บ
เห็นไหน แซ่บหรือบ่
ผง
มาพี่น้องครับ
มามานั่งย้ายมานั่งพี่ลูก
น่ากินมากครับผมแกงหน่อไม้
มามานั่งใกล้แม่พี่
ทอดไข่น้องเมฆกับน้องมานามาพี่น้องมา กัน
แกงกุ้งแกง
ขอโทษขออภัยเล่นมือถือคือเอาละว่าท่านบ่อยู่ให้
ใหญ่เลย
กินข้าวมามา
เวลาเมาเนี่ยอ่อนพวกเมามาเห็ดได้
อ๋อสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ตายเลยตายแล้วยังยัง
โอ้ยกินแกงหน่อไม้แซ่บๆแล้วก็แย่งเขาไปลกมาเองพี่น้อง น้องเมฆคือใส่แต่น้องเมฆ
ฮ้อน ฮ้อนเนาะไอเพชรเนาะอาหันพัดลมมาแล้วก็ฮ้อนฮ้อน แล้วอย่าขาด เขาบอกเอาทางนะ เปิดเปิด
กินบะเขือสองสามกล่อง
ถอด ถอดปลั๊กตู้นะ สีขาว
ระวังเด้อระวังมันจะดังตุ๊บ
หกที
เอา คือบอกกินแหละ
หกสี่สี่หก
โอ้เนาะ
นะ พอซื้อเรียกบุกกลับ
ถือไป
อันนี้อันนี้ ถ้าของมาถึงนะสิคะ
กินแกงหน่อไม้ได้บัดนี้แต่กี้ว่าอยากกินไข่บัดพอเห็นแกงหน่อไม้พอบ่เอาบัดนี้
อืม อืม
เออ กินแต่น้ำมัน
ได้แล้วมันจะ
ไข่บ่กินแล้ว อืม
โอ้
มาพี่น้องมากินข้าวเด้อแกงหน่อไม้ ฝนกระตก สิไปหาอีแม่อยู่ เราไปไปหาเราสับฝนตก
อืม นั่งวนหน่อยให้หนัง
หนึ่งเข่าเห็นแล้วกินให้ลูก
อืม คนครับมันสิ อยากมาเล่นน้ำเอียกันยากลูกเครื่อง
มันเสียงลูก
นะ
เราจะจับกบหลายหลาย
ต้องมาเอาไปถึงเลย
ฟันเราจับกบกับเลขกบรักหามือ
เมืองก็หันเนาะ รักเก็ตรักเก็ต
รักหารักเก็ตเลขมือ
เก็ต
รักหกกะแมน
ป่าละหก
มันมันมัน
อืม
เอา สรุปแล้วบ่กินไข่เออบ่กินกับบ่กินซะ
เอามามาป้อนร้านมัน
ห้าพันกีบ
กดน้ำมันกดน้ำกินเองได้ไอเพชรจะเบิ่ง ว่ามันบ่ฮู้เรื่องว่ามันกดน้ำกินเอง มันฮู้อีนั่นน่ะคือน้ำร้อนมันบ่ไปไกลเลย
อืม
เจ้าหนึ่ง
เออใครว่ามันบ่เว้าซื่อๆเล็กน้อยนี่นะ
มันอาจจะเคยกดแล้วมันฮ้อนแล้วมันจำ
เออเคยกด ร้อนอ่ะมันจำ
อืม
ป้านี่ดีกว่า
โอ้ใส่ปากกระแยงกับแสบมันเลย
ราคาแล้วทางบ้านเราหากินเราอยู่มีหนึ่งใช่ไหม ร้าน ก่อนหนึ่งหกสองหก
มันมีไปเป็นเรื่องของ
มีดิบะ
คนที่เขาแสนป้ายหนึ่งแสนเลย แล้วหมูบกคน
เหมียวเหมียว อืม
มานะแซ่บบ่คนสวย
ปิ้งปลาทูผัดปิ้งผัดบอมากินพ่อใหญ่
เอาจังแล้ว
อร่อยไหม
แล้วก็อยากบ่ แล้วไม่หีบเทิงคอยหาบ่เห็นคอยหาคอยหาบ่เห็นจะไปไปไหวค่ะ
เออแล้วเอาไว้
ไว้เดี๋ยวลงมาเลย
เอาลบแมว
เออแกะมานี่แกะใส่จาน
อืมแมวมันนั่นนั่น
ว่างมาหันกระดังกระเปื้อนซุ้ง
อืมแมว ตัว
เอาใส่นี่ยังวะ
อืมเจ๊โตเอาเจ๊โต
มาเบิดนะ
ไปว่าเห็นแมวมันไปวนหีบเก่าแล้วเอาขึ้นไว้
เลขสองเลย
อืมมันมีเนาะ
ขายดีขายดีเลย แต่เมื่อมันซื้อ เนี่ยไว้ลูก
คือเนี่ยจะได้ละใกล้ ขายใกล้ๆนะคะ
อ่ะเห็นบ่
สีแรกก็ขอแรกก็จังขายอ้นแรกคนในหนทางมันแห้งเอินเตินแล้วจะไปขายขายแบบ อู้ใจน้ำคนเป็นตัวอย่างหนทาง เนาะ
ได้มาแล้ว เป็นสบายเนาะ
กินบ่ปลา
เออเจ้าโพสต์มันอยู่
ปะ กินปลาบ่
อยู่พุ่นบ้านครับ
เอา
No. มันสิกินแต่แกงหน่อไม้ได้เลย
ก็เลยอยู่แล้ว
อืม
คือว่าเท่าไหร่สี่สิบคูณสี่สิบอะ ฮะ
จะเก่า นี่นะ
มันแคมทางบอก
โน มันเป็นดินสวน
ดินไห่ดินนานะดินไห่นา
นี่แต่ขายให้หมวดต่อกันกับเฮา เขาสิซื้อไปปลูกมันปลูกหนึ่งมันก็บ่เฮิง
อืม อะไร
นี่แต่เขาขายต่อให้ใกล้เฮา
มันกระเพิ่นและสี่สิบคูณสี่สิบก็เลยหน่อยๆได้เนาะ
งานนั้นดิน
เป็นช่วงไหน
ผู้ที่ไปปลูกอ้อยปลูกยางนะเขาก็ซื้อ อืมเขาปลูกปลูกอืม
เพิ่นกล้าโลดเขาเฮ็ดจังซั่น
เขาไปปลูกเพื่อนบ่
ร่มถือเจ้าบ่
ใครจะบ่เผ็ดปานนั้น
ปลูกเพื่อนนอกหลายหมวดบ่มีนา
ถืออะไร
ใครก็ดินได้จอยอยู่แล้ว
ใกล้เขาก็
อืม
สิบกว่าเมตร
สามสี่หมื่นแล้วจะหามเว้าไปเลย
มาใครเบาะเห่า
กินบักกะแย่งเราเกิดความ
เมืองดินในเมืองเลยเนาะ
อืมดินในเมืองที่ว่า
ความกบอยู่ดีพี่น้อง
โอ้ยปัญญาอ่อนคือเขาด่าซะ
ไม่ได้แล้วดินนะ
ด่าแล้วเขาคันเขียวแม่มัน คันเขียวมันเว้า เอาไม่หลานกัน
ตรงวันนี้หมอยเนาะ เราอยากจะรุ่นกับตักกิน
เขาให้ฮู้จักดินซ้ำเอาเหาะ
เราเมื่อเราตักอีกคนอีกอีกอีกวงหนึ่งเนาะ
ห้องมือไปขาย จะมาเฮ็ดหยังเนาะอดเนาะ
คนละวง
ดินน้อยยอมกวางเลยเนาะ
อืม
อันนี้ใครแน่สี่สิบคูณสี่สิบนี่งามดินแต่อันเออดินเราอ้นงามดีไดบอกซื้อ
อันดินน่ะทางน่ะสิบคูณเก้าก็ขายได้สิบห้า
เพียงเนาะ
เออมันเพียงมันสูง
โอ้ยลืมเอิ้นไอ้เขาเอิ้นมันไอ้มันกินเขาวมัน มันกินเลย อันลืมเอิ้นไม่กินข้าวเด้อลืม
เดี๋ยวบ่เป็นหยังกินรถ
หมวดนี่เขากินน้ำมัน
มาได้ได้มากินข้าว
มันสั่นแล้ว
เอาบ่ลูก
อืม กินจนจะยิ้มนั่นคือพ่อ
โอ้ยดีจัด
ว่าน้ำมันตักให้เรานะ
ปลาทูมันอยู่ใช้บ่อยเขาจะโตอ่ะ
มาเอานะไหม
แล้วอยาก
อืมเอาไหม
ได้แบบที่พ่อ
ไอ้พ่อโอ้ย ยาจกของข่อยโอ้ย
มันอดแท้ๆได้บักหน่อย
เห็นมีคนเห็น
อืม
อ้นกับข่อยได้
บักแม่ใครมันบ่ค่อยให้ ถ้ามีแม่มันมันบ่ให้อือ
ไอ้มันหู มันคนหูได้บ่แม่นเลย
ลูกอีอดน้อยปู้มันจะให้
จกจกได้แม่น
ให้ดีได้มากกว่าให้ปะ
พอเห็นมันไม่เพื่อแม่เนาะอันนี้บริสุทธิ์มันเพื่อแต่คนอื่นเลย
มันบ่เห็นแม่มันมันจะให้บักอันนี้ค่ะ
มัน แข็งมันออกมันแข็ง
เอาเดี๋ยวบยุดอีกได้ แม่ไพ่ก็บยุด
คนเก่งเลยนี่เขาว่าคนเก่ง
ห้องเอา
เลี้ยงบ่ได้ดอกฝากก็บ่ได้
หับบ่ได้ดอก
หับบ่เขาบ่หับ
เป็นเส้นแล้วดอก
ให้ก็บ่ยุดบ่ยานี่นะก็บ่หับ
จะจีออยอยู่ไหนเป็น ฟ้ามือที่ผ่านนะ
แม่นแหละ
<laughs> เนาะ
เอาอีหลีแล้วมันหุ่น
แม่นความ
ให้ไรก็ให้บนยาบ่เศร้ากัน
มันแก่แล้วของลูก
ลูกเขาก็ยังนำเนี่ย อืม
ลูกเว้งว่าฉันที่นำนำ
เอ๊ะมันโห
อืม
ของคนอื่นนำได้ไปเครียดไป
ผักบุ้ง
ของลูกมันคือเดียว
กินผักผักบุ้งอะไรบ่กินผักหยังบ่แบบ กินไปกินมาลืมเสือมัน
มันอีห่าก็เว้าหลายอยู่
ผักกระแยงอืม
สิบอกได้สิบอก
เอิ้นผักบุ้ง กินมาแล้วเนาะ กินในซ้ำนี่ล่ะ
เฮ้ยกินได้ไหมปลาทูตัวหนึ่ง
เอาไหม แต่ว่าซ้อมตัวหนึ่ง แล้วมันกล้องไอ้เนี่ยเดือนแน่บอก
อย่าเฮ็ดของข่อย
เจ้าหน้าที่หรอ
แปดครึ่ง
เออโอเคเอา อีกสองพี่น้อง
มันไล่สดบ่อ้น
เอามันได้เป้าหมายเนี่ย
บ่บ่
อ่ะ มันคือเลี้ยวบ่ได้วะ
มันบ่ได้ไล่ได้หันได้
เอาลูก
มันคือเลี้ยวบ่ได้วะ
อ่ะ นี่ ด้วยลูกคนหนึ่งลูกคนสอง
ไป
ระหว่างไทยทำกับไฟเอาแป๊บ
ไหนน่ะมันจากกัน
เดี๋ยวกับมาที่ อืมพออิ่มเลยพี่น้องเลย
บาปเลยนะจ๊ะเอ้ย
ตอนลูกข่อย
อืม
บาปเลยนะจ๊ะ
เบียร์
เลี้ยวบ่ได้บ่ทำตัว
ไม่ต้องกัด
อืม
มันไล่สดกันเลยคือบ่ได้
เป็นกินอยู่บ่
กินแต่แบบนี้ไม่มีวิตามิน
มือถือบอยเลยทำความสะอาดให้เอาเรื่องมือถือ
นมอยู่ไซอันนมสาวอ้นเอาไว้ไซ
บายบายก่อนบายบายก่อน ก็เข้าห้องเข้าก่อน
อืมเอาไปเข้าห้องเด้อ
ใช่ว่าที่เสียทำ
อืม
เอานมน้ำสาวอ้นไปนมในนมมีได้อยู่ไซ
ตัวลูกตลาด
มานะเข้าห้องลูก
ลงไป
มึงทำมันจะอยู่น้ำเย่
ได้เกิดอะไร
เย่เฮ็ดไห้เลย แม่เนาะล่าเนาะ
อืม
ถามคำสุดท้าย มันเขาลุง อืม ส่วนไม่ชิมนานพี่น้อง
กลับสบายดี
คนหายไปละแพงพอได้
คน
ไปแมวยังกิน
แกนแล้ววน
ต้นต้นไม้ปลูกถ้าเขาบอกว่าดอกไม้
เป็นส่งมาแล้ว
น้ำ